มาติดต่ออะไรคะ
ดิฉันเป็นผู้สอบบัญชีปีนี้ค่ะ
ค่ะงั้นเชิญทางนี้เลยค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โบอิ้งฝากผู้สอบบัญชีด้วยนะ
ได้ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีโบอิ้งเราชื่ออุ้มนะเราเป็นผู้สอบบัญชีของปีนี้
ค่ะเป็นนักบัญชีนะคะมีอะไรให้ช่วยก็บอกได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
บอสคะ audit มาแล้วนะคะ
เดี๋ยวฉันไป
โบอิ้ง ทำไมเจ้าหนี้มันหายไปไหนตั้งเยอะอ่ะทำไมบันทึกแค่นี้เองอ่ะ
ยังไงเหรอ
ก็มันหายไปไหนตั้งเยอะอะมีเอกสารประกอบอีกไหมอ่ะ
เดี๋ยวจะลองไปดูให้นะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
อุ้มนี่แฟ้มเจ้าหนี้นะ
ขอบคุณค่ะ โบอิ้งนี่คือเอกสารเจ้าหนี้ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ค่ะ
มันเยอะมากเลยนะแล้วมันเลขมันหายไปไหนหมดอ่ะทำไมไม่บันทึกในรายการเจ้าหนี้เหรอ
เยอะเลยเหรอ
เยอะเลยค่ะ งั้นรายการเจ้าหนี้ที่ผิดเยอะขนาดเนี้ยเขาจะทำรายการ แอด ในกระดาษทำการผู้สอบเลยนะ
บอสคะ ผู้สอบบัญชีเจอรายการเจ้าหนี้เราหมดเลยอะค่ะ ตอนนี้แจ้งอาจารย์ไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ
เจอหมดเลยเหรอ ส่งให้ audit
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทำงานเป็นไงบ้าง
ค่ะจากที่ทำงานตรวจดูนะคะก็พบปัญหาหลายอย่างค่ะเรื่องเจ้าหนี้ที่ทางบริษัทไม่บันทึกเข้าไปใน เอองบนะคะทำให้เจ้าหนี้อ่ะน้อยลงอันนี้อาจจะส่งผลต่อนักลงทุนรายอื่นนะคะ
แล้วลูกน้องฉันให้ความร่วมมือดีไหม
การทำงานก็ดีค่ะโบอิ้งเจ้าหน้าที่บัญชีให้ความร่วมมือดีมากเลยค่ะ
โบอิ้งอะเหรอ อีกแล้ว ต้องขึ้นเงินเดือนให้เรามั้งเนี่ย รายการ adjust ฉันว่า นี่มันเยอะไปไหม คือฉันนึกไม่ออกเลยอะว่า ฉันไปเป็นหนี้ใครตั้งแต่เมื่อไหร่ ช่วยลดหนี้ลงสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์จากที่เธอเจอได้ไหม และค่าตอบแทนเนี่ย จะเท่ากับเจ้าหนี้ที่เธอลดได้ ไม่ต้องรีบตอบก็ได้นะ วันนี้ฉันมีประชุม โทรเรียกคนขับรถเลย
ได้ค่ะ
คิดดีๆนะ นางรับข้อเสนอไหม
ไม่ค่ะ
ขาดความเป็นอิสระ จรรยาบรรณนางค้ำคอจริงๆ
แล้วเรื่องความลับของบริษัทที่เขาเจอล่ะคะ
ไม่ต้องห่วงหรอก ถ้าจรรยาบรรณมันค้ำคอขนาดเนี้ย ยังไงความลับของลูกค้าก็ไม่เปิดเผยหรอก แล้วออดิตคนใหม่ล่ะมาหรือยัง
กำลังจะมาค่ะ